สวัสดีครับ FC นักดนตรีสาวน้อยครับบรรยากาศยามบ่ายๆครับไปแรงๆพุ่นล่ะแม่มีซุปสตาร์ซุปเปอร์สตาร์ครับ <laughs> อาจารย์เต้ยนี่กับอาจารย์อิง
ดีครับ
มานั่งอยู่นี่ก็เลยถือโอกาสครับถ่ายคลิปเลย อาจารย์บุตรก็นอนอยู่นี่ครับ ไม่ปลาบุตรนอนหลับบ่เนาะนี่ครับบรรยากาศช่วงแลงๆ
เพิ่งพอกับลูก
เอ้าตื่นแล้วบ่ไง
พอกับลูก
ใส่เสื้อคือกันครับ นอนท่าเดียวกันบ่ได้เมื่อกี้นี่ผมตื่นถ่ายบ่ทันซื่อเด้
เศร้าไอเลยด้วยล่ะเศร้าไอแล้ว
ยังเศร้าอยู่ตัว
พักผ่อนครับ
คือจิตใจหั่น
บรรยากาศยามแลงเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งทางเวทีอยู่ครับ อยู่กับทางพี่ก่อน
เจ้าก็เว้าได้แล้ว
กินข้าวไปอาจารย์
บอกว่า
กินข้าวแลงไปมื้อแลงพาไปย่างนี่เด้อรับปากว่านี่
ฮะ
พาไปย่างในมื้อแลง
ย่างแต่
ย่างในงานเฮานี่แหล้ว
โอ้ยตายย่างซื่อ
ฮะ
ย่างผู้เดียวก็ได้ติ
บ่ย่างถ่ายคลิปแหม
อ๋อติ
หมายถึงว่าเฮาก็สร้างคอนเทนต์ตัว
ท่านนอนอยู่เด้
ก็แลงๆพู้นแหล้ว
บอกท่านนอนอยู่เด้
คือกันบ่ทันนอนนี่หน่อยหนึ่งมื้อนี้ที่แรกนอนวังเที่ยงนี่เด้แต่เบิดคืนเพราะว่าถ่ายคลิปคาถ่ายคลิป
ก็จะไปอาบน้ำก่อนไปตั้งกล้อง
ฮะ
เราจะไปตั้งกล้องก่อนนะเราอาบน้ำก่อนตั้งกล้อง
แล้วแต่มึง
เออเอาตั้งกล้องกันก็ดี
แล้วแต่สะดวก
แต่อันยามมัน
แต่ตอนนี้ไอ้ฮ้อนมากเลย
กล้องมันเดี๋ยวไปเห็นเด้อมันแล้วเราก็จะไปตั้งตรงนี้เด้อ
ไปไปบ่ซั่นเอาสิพาถ่ายคลิปนี่
ไปตั้งทีมไว้ไป
ไป
บ่ายสามมีนะ
นั่นละตั้งทีมไว้เลย
เอามันบ่บ่ายสามเอา
โอ้ยเพียงตั้งแต่ใบสองผุนตัว
เออโอ้ไอ้เปียกนี่มันมีผู้ใดแทนเราเด้
ไปตั้งไว้ทีมไว้ไป
อันตั้งกล้องนี่โอ้
มึงตั้งทีมไว้แต่น่ะตั้งแต่ท่อมกวางทีมไว้กับชุดกวางอ่ะไอ้พวกฮาร์ดแวร์อย่าพาไปตั้ง
บ่ แดดอยู่มันได้4
ตั้งแต่
โมงครึ่งนึง
ตั้งแต่กวางอ่ะ
อันมายิงบ่อาจารย์
หยัง
ตั้งแต่มายิงไว้ติ
มันยิงไหน
ทอมอะ <laughs> ก็บ่เล่นมุกกันแหน่โอ้เอามันเงียบๆเป็นนี่
บ่ตอนนี้เขาบ่ทันได้นอนสมองค่อยตื้ออยู่
ติ
มันเคยกินเขาจะตั้งของ4
โอ้ สิ
โมงครึ่งอ่ะเพิ่นสินะ
เอา4 โมงครึ่งจั่งตั้งเนาะพักผ่อนก่อน
เดี๋ยวให้แดดบดก่อน
เออแดด
เดี๋ยวหน้ากล้อง
นอนได้
โอ้แดดบดภาษาอันกลางอันแปลว่าหยังเอา
แดดบดติไอ้แดดบดมันคือจังมันบดบ่
โอ้
เขาพูดเอง
ครับกินแมซื้อไว้นี่ล่ะแต่มื้อเช้าพู้นล่ะแต่ก่อนเที่ยง
วันป่านจะว่าจะสวดมากินไม่เท่านั้น
เออนี่ล่ะมื้อเช้ามันก็เหลือนี่เด้กินสองคนหนึ่งเนาะบ่มีคนมากินนำเว้ยหมู่เจ้าก็นอน
นอนดีๆ
ว่าก็ซื้อมาเผื่อนี่ล่ะมีคนมากินนำบัดนี้ก็สิย่างเลาะเด้อบัดนี้
ไปถ่ายอยู่หน้างาน
ครับสิย่างเลาะพู้นล่ะบัดนี้
แล้วคนตัวหน่อยแล้วตัวน้อยกว่า
นอนบ่มีเกียร์ได้ เขานอนสาย
เออ ยังก่อนอาจารย์เต้ผู้ใดก็นอนกวน ผู้ใดนอนกวน
กับแก่บ่มี
ที่
ใจแล้วนอน
ที่โอ้นึกว่ามันไอ้ใหญ่ดอกไอ้ใหญ่กวนนี่สิดังจังได๋น้อ เฮ้ย
บ่แม่นดอกหามือ
มีผลกระทบแล้ว
เจ้ากับเล่าอะล่ะ
เดี๋ยวไปก่อนไปก่อน
สวนกันอยู่
มีผลกระทบครับ <laughs> ให้อาจารย์บุตรพักผ่อน เดี๋ยวย่าง ในงานครับอัปเดตครับอัปเดต โอ้ย ช่วงนี้ก็อัปเดตเรื่อยๆครับ อัปเดตเรื่อยๆ ฝากพี่น้องครับซื้อบัตรครับซื้อบัตรออนไลน์ กลุ่มปิดครับ วันที่8วันที่9วันที่10 3มื้อครับ100 บาทเหมาๆครับบัตร เบิ่งบรรยากาศ
ค่าแรงวันละร้อย
อันนี้ครับ
ค่าแรงวันละร้อย
อะไรครับนี่เฮ็ดแบบใดนี่ โอ้ โอ้ ค่าแรงวันละร้อยติ โอ้ขอทานเลยเสริมตัวนี้ มาเบิ่งครับบรรยากาศแลงๆ ขออนุญาตถ่ายเลยครับเด้อ พ่อแหลมเลาเฮ็ดหยังน้อ สวยงามครับ บรรยากาศยามแลงครับ พ่อแหลมเฮ็ดหยังน้อ เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งทางหน้าครับ ทางหน้างาน มื้อนี้เราแสดงอยู่บ้านผือครับบ้านผือตำบลรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ หลังจากเล่นสุรินทร์ครับมื้อนี้เรียบร้อยมื้ออื่นก็เดินทางครับ เดินทางมื้ออื่นเดินทางไปกทมครับมื้ออื่นไปเล่นอยู่บ่อวิน นี่ครับเซตระบบกับทีมงาน อัปเดต โอ้ย มันผู้ใดนี่ มาเต็ม เป็นได้แม่บ่ บ่มีแต่นั่งตากแดด
เมื่อย
พักอันส้มเมียก่อน อ๋อ โอ้ นั่งเซาเมื่อยครับ <laughs> นั่งเซาเมื่อยนั่งเซาเมื่อย โอ้เรียบร้อยแล้วครับเวทีแป๊บเดียว เหลือแต่ระบบไฟ ครับระบบไฟ ระบบปลายไฟครับ ปาดไวครับไว แป๊บเดียวครับโอ้หวัดดีไอ้ ไอ้โรเบิร์ต ซุป ตาซุปตา ไวแต่มื้อนี้ โอ้
ปวดแทงมือ
ไวแท้อ้ายมื้อนี้คือไวคักแต่ว่า หลังจากมื้อนี้แล้วเราก็เดินทางได้เนาะ
แม่น
มื้ออื่นก็เดินทางไป ทางกทมพุ่นเนาะจัก
สิพักผ่อนไปแรงๆ
แม่น พักผ่อนมื้อหนึ่ง พักผ่อนมื้อหนึ่งครับวันที่ 7เราว่างเนาะวันที่8จั่งค่อยออกงาน พอดีแหล้วครับร่างกายก็ถือว่าอยากพักผ่อนพอดี
เต็มเหยียดแล้วตอนนี้
<laughs> แม่นครับมันก็สะสมเนาะครับสะสมมาหลาย
เต็มเหยียดแล้ว
<laughs> ที่ว่า
ข่อยก็เป็นทั้งไอทั้งขี้มูกอยู่นี่
โอ้บ่ว่าครับผมก็เริ่มเสียงเปลี่ยนแล้วเด้
แม่นตัวครับ ทางไกลดิบัดนี้
คือว่าทางไกลอยู่ครับ
ขับได้เบิดข่อยนะ
บ่ไปพี่ไปเลยมั้งเดี๋ยวไปเลย
ที่ว่า
ฮะ
บ่
ไคแหน่ครับไคแหน่
เอ้า
นี่ครับซุปตาซุปตาถ่ายซุปตากันน่ะนี่
พอดี
สวัสดีครับ <laughs> ที่ว่ากำลังสิเร่งทำยอดครับตอนนี้กำลังสิเร่งถ่ายคลิปดูๆให้พี่น้อง ว่าเพิ่นก็ขอมาหลายคนอยู่เพิ่นก็อยากเบิ่ง ให้อัปเดตความเคลื่อนไหวในมุมของผมเพิ่นว่า นี่นะครับก็สิถ่าย มันหลายช่องอยู่มันถ่ายบ่คือกันก็สิพยายามถ่าย
เอา เอ้ย
ก็พยายามหัดครับพยายามหัดศึกษา หัดเว้าหัดถ่ายคลิป คือเก่าบ่ครับ เว้าบ่รู้เรื่องก็อดสาฟังเด้อครับเด้อสิพยายามพัฒนาครับ พยายามปรับปรุงแก้ไข ปรับปรุงแก้ไขครับ ตอนนี้ก็สิไปหาทีมงานคือเก่าครับแล้วก็สิไปอำลา โอ้งาน เดี๋ยวมีสาดมาปูครับ การใช้ป้าย โอ้โอ้ปอดปาเต็มเรานั่งทานดึงป้ายขึ้น โอ้เบิ่งครับการทำงาน โอ้บ่แม่นง่ายตัวนี้ โอ้บ่ธรรมดาครับ บรรยากาศหลังเวที บ่ค่อยกว้าง สถานที่บ่ค่อยกว้างครับ โอ้ใครอยู่ รถ ดีครับบรรยากาศหลังหาด ได้เบิกกับพักผ่อน อย่าลืมนะครับพี่น้องฝากติดตามช่องนักดนตรีด้วยครับเด้อก็สิ พยายามอัพคลิปเรื่อยๆครับอัปเดตความเคลื่อนไหวเรื่อยๆ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยครับเด้อขอบคุณทุกกำลังใจคลิปนี้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณครับ